โอ้ยนี่ใครฟังเพลงบ้าอะไรฟาดหนวกหูชะมัด เจ้าลูกบ้าฟังอะไรของแกเนี่ย ปิดมันเดี๋ยวนี้นะ อะไรวะ พ่อไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยเอ้ยแกไม่ใช่มาคารอฟที่ฉันรู้จัก By the way นะครับ ช่วงนี้มาคารอฟบ้าวง emo อย่างหนัก เขาฟังเอ่อ My Chemical Romance นะครับ วันละ ยี่สิบสาม ชั่วโมงครึ่ง เรียกได้ว่าไม่ทำมาหาแดกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นปรสิต loser เกาะพ่อแม่กินอยู่ที่บ้าน นี่จึงเป็นคำถามนะครับ เราจะช่วยเขาได้อย่างไร เกมนี้มีคำตอบ เริ่มสร้างวง emo จากโรงรถไทคูน บอกเลยแกต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว แกจะเป็นไอ้ loser ไร้ค่าที่เกาะพ่อแม่กินแบบนี้ไปตลอดไม่ได้ ถ้าแกชอบวง emo นักแล้วเราก็ ไปสร้างวง emo เป็นของตัวเองเลย ไปหาเงินไป ไหนมาดู story กัน ว้าว โดนเตะออกจากบ้านเลยเหรอ เฮ้ย ฉันเบื่อ emo phase แล้วก็เพลง emo ของแกเต็มทนแล้ว ออกไปเผชิญโลกกว้างบ้าง เขาแค่ไม่เข้าใจ เอ๊ใช่ พ่อไม่เข้าใจ ผมจะมาเริ่มตั้งวงแล้ว ต่อไปนี้ชื่อวงของผมจะเป็น My Life is Nothing ชีวิตกูไม่มีอะไรเลย นี่มันชื่อวงหรือประโยควะ ผมว่าชื่อนี่แหละดีสุดละ เพราะว่ามันกำลังสื่อถึงชีวิตกูในตอนนี้นะครับ <laughs> กด continue อืม เลือกรูปภาพเลย มันมีรูปภาพให้เราเลือกเนี่ยคุณผู้ชมไม่เจ๋งว่ะ เลือกแป๊บหนึ่งนะ
A few minutes later.
นี่เป็นโลโก้ของวงเรา ใช่ผมเลือกแล้วคุณผู้ชม ผมคิดว่าอันนี้นี่เด็ดสุดแล้ว <laughs> เป้าหมายของเกมนี้ก็คือการที่เรานั้นเก็บเงิน ห้า ล้านนะครับ เพื่อที่จะไปคุยกับพ่อของเรา เพราะว่าตอนนี้เหมือนพ่อกูแม่งไม่ให้เข้าบ้านนะครับคุณผู้ชมโดนเตะออกมาเลย แล้วเรานั้นต้องใช้ชีวิตครับผมอยู่ตรงเอ่อโรงรถนะครับ very sad guys เอาละได้เวลาอัดเพลงเล่นเบส มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย มึงเล่นเบสเป็นไหมเนี่ยเอาล่ะได้เวลาเล่นกลอง เฮ้ย แต่มึงเล่นกลองเก่งนะ แล้วก็ได้เวลาร้องเพลง เสียงวง emo เอาล่ะ ได้เวลาเล่นสดแล้ว จัดไปเลยได้เงิน สิบเก้า บาท Let's rock คุณผู้ชม Let's rock ว้าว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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเพลงดี เพลงดี แต่ทำไมมันไม่มีใครเล่นเลยวะ มีกูร้องอยู่คนเดียว <laughs> แล้วเสียงกีตาร์พวกนี้มาจากไหน อืม เพลงดีอะเพลงดี ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าเออเกมนี้เนี่ย เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์คุณผู้ชม แม่งเล่นว่าวด้วย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากทุกคนที่มาฟัง ถึงแม้ว่าทั้งวงนั้นจะมีแค่กูคนเดียวก็ตาม เกมดีขนาดนี้ต้องไล่เก็บ game pass แล้วรอแป๊บหนึ่ง ผมซื้อคูณสอง money มาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเอ่อจำเป็นมากๆเฮ้ยละได้เวลา ขยาย garage คุณผู้ชม แล้วกูเหลือ สิบสี่ บาทแล้วชิบหายแล้วอย่างนี้ กูควรทำยังไงต่อเนี่ย กูจ้างมือกีตาร์มาก็ไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในนี้มีอะไรให้กูซื้อหรือเปล่า ไม่มีเลย หมดเลย กูซื้อ merchandise processing แล้วคือเงินผมไม่พอ เยี่ยมไปเลยนะครับ เรากำลังจะขายเสื้อวงแล้วเว้ย แล้วคือวงกูยังไม่ดัง <laughs> มีคนติดตามกี่คนวะนั่นน่ะ ผมดูก่อนนะ ร้อยสิบสี่ คนแล้วทีเลเซอร์เข้ามาเล่นเกมนี้ด้วย ตอนนี้ผมบอกทีเลเซอร์ไปนะครับ ว่าผมกำลังเอ่อสร้างวงใหม่อยู่ลาก่อน YouTube อะไรประมาณนี้ ไม่ไหวว่ะแบบนี้ต้องจัดคอนเสิร์ตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ กูจัดคอนเสิร์ตใหม่ได้ยัง ยังเหรอ กูต้องเล่นกลองก่อน เล่นกลองโซโล่จัดไปนะครับ เอาทีเลเซอร์เข้ามาเยี่ยมเอ่อวงของผมเว้ย แล้วเขานั้นรู้สึกสมเพชวงกูนะครับ ตอนนี้เขาเดินกลับบ้านไปละแป๊บหนึ่งขอเล่นโชว์ก่อน Let's rock yes มาเลย เพลงร็อกกูมาแล้ว อืม เฮ้ยนี่มันคนละเพลงกันเปล่าวะ ก็คือเพลงเขาทำออกมาดี ทำเป็นเล่นไปอ่ะไอ้เกมเขาคุณภาพดีจริงๆเลยว่ะ เฮ้ยมันมีท่อนวากด้วยว่ะ ผมอยากวากแบบนี้ได้บ้าง เพลงแม่งดีจัดๆเลยอะเอาล่ะเราจ้างเอ่อมือกีตาร์มาก่อนนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เขากำลังอัดเพลงอยู่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่กูซื้อฝ่าย marketing Oh my god แล้วเงินกูก็หมดอีกแล้ว กูต้องไปเล่นคอนเสิร์ตอีกแล้ว คืออย่างนี้คุณผู้ชมครับ เมื่อก่อนผมมีวงด้วยตอนที่ประสบการณ์นั้นยังน้อยอยู่ นี่ถือว่าเป็นการเล่นครั้งแรกแบบเต็มวงของผม หลังจากเล่นงานนั้นเสร็จไม่มีใครจ้างกูอีกเลยนะครับ อือหือการจะอัปเกรด <laughs> แม่งทำไมมันแพงจังเลย โอ้โห กู อย่างนั้นเราจ้างเพื่อนดีกว่าคุณผู้ชมนี่ เราจ้างเพื่อนนะครับ ให้ทำ merch ให้กับเรา การขายเสื้อนั่นเอง เราจะมีเสื้อวงนะครับ oh my god ดูเสื้อวงเราสิ เจ๋งชะมัดเลย ในที่สุดผมนั้นก็กำลังจะมี passive income คุณผู้ชม Amazing มาก passive income เราเริ่มมีแล้ว ได้เวลาขยายฝ่ายการตลาด อืม เรียบร้อย แกจะต้องทำ marketing ให้กับเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตจ้าง restocker มาก่อนนะครับ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เอ่อเติมกาแฟแล้วก็ restock merch ให้กับเราอัตโนมัติเว้ย ผมถือว่าดีมาก เพราะว่ากูนั้นจะได้ไม่ต้องทำเอง อันนี้ producer speed คูณสอง จัดไปเลย เอาง่ายๆกูซื้อหมดเลยแล้วกันนะกูซื้อหมดเลยคุณผู้ชมตอนนี้ทีเลเซอร์นะครับเขามาเยี่ยมชมโรงงานผมแล้วตอนนี้เขากลายเป็นวอเตอร์ไวเรียบร้อยแล้วนะครับเขากำลังชวนผมเอ่อทำเม็ดอยู่ โอ้โหพอกูซื้อ game pass ปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วคออาผมได้เงินเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาละเราจ้างเพื่อนมา produce เพลงให้กับเราผมคิดว่าเราน่าจะมีเพลงอัลบั้มใหม่ออกมาเร็วๆนี้นี่กำลัง mix เพลงเลยดีดีดีเจดีดีดีเจเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้วง emo นี่หว่าเดี๋ยวเราจ้างมือเบสมานะครับจ้างมือกลองมาอ่าโอเค คราวนี้ครบเลยผมจะเป็นนักร้องนำ มึงยังต้องจ้างนักร้องนำไหมเหรอกูกูกูเป็นนักร้องนำเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูการอัปเกรดของเราดีกว่าอัปเกรดนะครับการตลาดที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นหมายความว่าเราจะขายแผ่นเสียงได้แบบว่าแพงมากขึ้นนะครับขายเสื้อแพงมากขึ้นแล้วก็อัปเกรดพวกแบบเพลงอะไรประมาณนี้เฮ้ยคุณเบลหยุดอู้วงเรากำลังดังรีบแพ็คเสื้อแล้วใส่ตรงนี้ซะโอ้ไม่ได้ว่ะ ต้องจ้างคนมาแพ็คเสื้อเพิ่มแล้วนะครับใช้คนแค่นี้มันไม่พอจริงๆกับกระแสวงของเราที่กำลังมาแบบดังมากๆเอาละจ้างหน่วยการตลาดด่วนๆเลยจ้างมาเพิ่มคุณผู้ชมคนพวกนี้เขาจะต้องทำซีดีให้กับเรานะครับเอาละได้เวลาจ้างนักร้องนะ <laughs> เพื่อมาแทนที่กูเนี่ยนะ โอเคเราจ้างไปนะครับดีมากดีมากทุกคนผมเป็นกำลังใจให้ตอนนี้ผมกลายเป็นผู้จัดการเฉยเลย เอาล่ะเราซื้อโปสเตอร์แฟนแปะเอาไว้ ไม่มีเสียงเลยว่าแม่งเสียงดังชิบหายเลยไหนดูดิ สามพันห้าร้อย แล้วใช่ไหมโอเคเริ่มวงได้นะครับกูต้องการใช้เงิน โอ้ my god เดี๋ยว ทำไมกูยังเป็นนักร้องนำอยู่วะ แต่ไม่เป็นไร เหมือนเราเปลี่ยนสถานที่เล่นนะคุณผู้ชมครับ กูไม่ได้เล่นหน้าบ้านกูอีกต่อไปแล้วไอ้หนุ่มน้อย เฮ้ย วงกูมาไกล เป็นยังไงล่ะวงมาไกลอ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บัดซบที่สุด เงินหมื่นสามไม่ไหวแล้วหิวเงิน <laughs> จัดไปเลยเหมือนผมจะต้องเปลี่ยนเวทีใหม่ละเอ้ยโอเค เฮ้ยแต่มันยากขึ้นกว่าเดิมอะเนี่ยผมไม่เล่นในผับแล้วคุณผู้ชม โอ้โหเพลงมัน เล่นไปโยกหัวไปอ้า Stop man ครั้งนี้มันเล่นง่ายขนาดนี้ โอเค โหผมได้แฟนมา เกือบแปดหมื่นคนโอ้กู world tour แล้วมั้งเงี้ยทัวร์เลยผมว่าผมต้องทำอะไรเพื่อ employee ของเราบ้างเราจะสร้าง gaming setup เอาไว้นะครับเผื่อว่าเขาน่าจะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น สร้าง monster ยักษ์เอามาทำไมวะ <laughs> โอเค มันเป็นของตกแต่งนะครับ อันนี้ได้ยังวะ ได้แล้ว โอเค เป็น Music Award นะครับคุณผู้ชม สร้างเออคำสาปแปะเอาไว้ อะไรวะเนี่ย เป็นแบบสถานที่ที่ให้กูไปเล่นของ <laughs> โอ้ my god ดูนี่มี Death Note ด้วยนะ เอาละสถานที่ต่อไปนะครับ คือเราต้องไปเล่นโชว์ที่ลาสเวกัสมันกินกุ้งอบวุ้นเส้นอืม
Nice.
โอ้ยสุดยอด ได้เวลาไปทำตามความฝันแล้ว ผมก็เพิ่งทำตามความฝันตะกี้นี้นะครับ ก็คือการกินข้าวหน้าคอมนี่เอง มันเป็นความฝันยังไงวะนั่นน่ะ เริ่มเลย เรามันต้องใช้เงินไว้เพื่อน นี่เหรอวะนี่ลาสเวกัสเหรอ โอ้ my god มันเกินไป แก แม่งเละเละคุณผู้ชมอย่างงี้ เละเละเละคอนเสิร์ตกู มึงเอ้ย ฟังไม่ได้ความเลย เอาเข้าไป เจ๊งไม่เป็นท่า ยังดีที่แฟนเพลงเราแม่งไม่หนี ดูการเล่นกูตะกี้สก่อน ดูสถานที่ต่อไป เราไปเล่นกันนอกโลก guys Space แม่ต้องจัดไปเลยวงเรานั้นดังระดับกาแล็กซี่คุณผู้ชมครับ เอเลี่ยนจะต้องเข้ามาฟัง จัดไป ไหนดูดิมีเอเลี่ยนไหม ไม่มี เอาอีกแล้วอีกแล้ว แบบนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วกลัวยังชอบเลย อืม ดูดิ โอ้ my god ผมนึกว่าผมจะเล่นได้แบบแย่กว่านั้น แต่ว่า เออ ก็ยังดีนะครับ ก็ยังดี ตรงนี้จริงๆผมอัพ เรียกได้ว่าหมดแล้วมั้ง ใช่ อัพหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่รอเงินให้ถึง ห้า ล้าน ระหว่างรอเงินนะครับ ผมอยากให้คุณนั้นมาดูแบรนด์เว้ย ที่เป็นเอ่อแรงบันดาลใจให้กับเราไม่ว่าจะเป็น Blink หนึ่งแปดสอง Suicide Silence นะครับ แล้วก็ Green Day ใช่ ส่วนตรงนี้ก็จะมีปกอะไรวะเนี่ย Slipknot ใช่ เรามี Slipknot นะครับ เป็นแรงบันดาลใจด้วย ส่วนตรงนี้นั้นยังไม่มีแป๊บหนึ่งปลดล็อกภาพก่อน ใช่ ส่วนใหญ่เป็น Slipknot โอ้ my god ในที่สุด ห้า ล้าน มาสักทีหนึ่งเถอะ <sighs> นี่เป็นเวลานะครับ ที่ผมจะต้องไปเผชิญกับความจริงแล้ว ผมต้องไปเผชิญหน้า กับคนที่เคยดูถูกความฝันของฉัน นั่นคือพ่อกูเอง เอาละพร้อมหรือยัง จัดไปเลย เอ้ยเพื่อนพร้อมไหมจะขึ้น
Are you ready for the show tonight?
โชว์สำหรับวันนี้หรือยัง
It's gonna be our biggest one yet.
อืม ใช่พร้อมแล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย โหต้องเตรียมใจนะครับไปคุยกับพ่อเลยเนี่ย เคาะประตูเลย
Hey,
เฮ้ย
how about I play in your next show?
ฉันขอเล่นในโชว์ต่อไปของแกได้ ไหม
I used to play a little guitar myself.
ฉันเคยเล่นกีตาร์มาก่อนด้วย <gasps> เอาว่ะพ่อกูมา อืมโซโล่โชว์ไปทีนึงจัดไปคุณพ่อสุดร็อกกู เอ้า ให้เนี่ยให้เราขึ้นเวทีขอมอบเพลงนี้ให้กับ
This song goes out to my family.
ครอบครัวของ
I should have never been so hard on their passions.
ฉัน ฉันไม่น่าจะทำแบบนี้เลยกับ passion ของเขา
Let's rock, ladies and gentlemen.
เรามาล็อกกันเลยดีกว่า เอาว่ะคุณพ่อนะครับยอมรับในตัวผมแล้วแล้วทำไมเราต้องมาเล่นตรงนี้ด้วยตรงหน้าบ้าน เอาว่ะคุณพ่อมอบเพลงนี้ให้กับกูคุณผู้ชมครับ อ้าขอโทษพ่อผมเล่นว่าวเอง
It's time to stop and breathe.
เท่
Please just leave me be.
ใช้เวลานานมากเลยนะเนี่ย เอ้เฮ้ Yeah boy เอาล่ะกลับบ้าน
Sorry I was so hard on you.
ขอโทษทีนะที่ทำแบบนั้น กับแก
It's just that this was also my dream.
จริงๆ แล้วนั่นก็เป็นความฝันของฉันเหมือน กัน
I never made it,
แต่ฉันไม่เคยทำมัน ได้
and I thought you would end up like me.
และฉันก็เคยคิดว่าแกจะต้องจบเหมือนกับฉัน ว้าว พ่อคิดว่าเรานะครับจะทำไม่ได้เหมือนกับเขาเว้ยในที่สุดเขาก็เข้าใจผมแล้ว My God นี่มัน good ending <laughs> นี่มัน good ending ถือว่าเป็น ending ที่แบบว่าดีที่สุดนะครับของเกมเกมนี้นั่นไงพ่อแม่งเข้ามาร่วมวงกับกูเลยโอเค ถือว่านี่จบดีถือว่าจบดีจบดีมากด้วยลองไปเล่นดูแม่งเกมดีชิบหายเลยภาคนี้